สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ไปตลาดมานะคะทุกคนค่ะเราไปเจอหอยนางรมคือตัวใหญ่มากนะคะทุกคนแล้วก็แบบกุ้งสดๆอ่ะ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะเราเห็นคลิปคลิปหนึ่งอ่ะที่กินกุ้งแช่น้ำปลาอยากกินมากแล้วก็แบบตำหอยนางรมอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้เราก็เลยเอามาตำแบบผสมกันไปนะคะทุกคนค่ะ ก็รสชาติก็สีสันก็เท่าที่เห็นนะคะทุกคนค่ะก็ใช้น้ำปลาร้าของแม่เหรียญก็คือนัวมากอะทุกคนใส่ปลาร้านัวๆเลยโอ้โหร่างกายแบบต้องการปลาร้ามากคือแซ่บมากทุกคนค่ะ นี่แหละเราก็ไปตลาดก็มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะทุกคนค่ะอยากกินอะไรเราก็ซื้อมากินอะ ซื้อมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะทุกคนค่ะดีกว่าไปซื้อเขาก็ได้นิดหน่อยอะเนี่ยเราก็ซื้อผักมา10 บาทซื้อหอยนางรมถุงละ80ได้ถุงใหญ่นะทุกคนก็ได้กินแบบจุกๆไปเลยเนี่ยค่ะซดน้ำปลาร้านัวๆโอ้ยแซ่บขนาดทุกคนค่ะ นี่เลยจ้ะแล้วก็ขนมจีน10 บาทแค่นี้นะคะทุกคนค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็แซ่บแล้วเนี่ยเราก็จัดผักไปแซ่บๆแก้คาวนะคะทุกคนค่ะ นานแล้วอะที่เราไม่ได้อัดคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูอะทุกคน นี่นะคะก็สะระแหน่นะคะกินเข้ากับหอยนางรมแล้วก็กุ้งอะเข้ากันมากทุกคนเนี่ยกุ้งสดๆ กรอบมากเลยนะคะอันนี้คือเราแบบล้างอย่างดีเลยทุกคนค่ะแช่โซดาแล้วก็แบบคั้นเกลือคือล้างหลายน้ำอะไม่มีความคาวเลยนะคือเราทำเองอะมันก็สะอาดนะทุกคนแล้วก็แบบหอยนางรมอะเราก็เอาใส่น้ำร้อนก่อนนะทุกคนลวกน้ำร้อนก่อนนี่เลยค่ะน้ำมันก็เลยออกขนาดเนี้ยเพราะว่าเราลวกน้ำร้อน แต่ว่า เอาจริงๆอะเราก็อยากแบบใส่หอยแครงด้วยนะทุกคนแต่ว่าเรากลัวแบบว่าใส่เยอะอะมันจะไม่อร่อยนะคะคือเราใส่หลายอย่างจนเกินไปอะเรากลัวว่ามันจะไม่อร่อยเอาจริงๆก็มีหอยแครงอีกครึ่งกิโลนะทุกคน เอาไว้ถ่ายรอบหน้าแล้วกันเนาะนี่แหละค่ะเราก็กินโชว์แค่นี้แหละทุกคนค่ะจะให้อัดคลิปเหมือนเมื่อก่อนมันก็ไม่ไหวแล้วอะค่ะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไม่ได้เนาะเราก็แบบอยากมีวิดีโอลงไปแค่นั้นนะทุกคน นี่นะจ๊ะวันๆก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ที่นี่เราก็แบบ นี่นะคะไปตลาดเหมือนเดิมทุกคนเดี๋ยวนี้ก็คือแบบฝนตกทุกวันก็ลำบากมากเลยทุกคนค่ะน้ำท่วมถนนเนาะ สิ่งหนึ่งที่เราหยุดไม่ได้ก็คือหยุดหาเงินนะทุกคนคือมันหยุดไม่ได้จริงๆอะเราก็ต้องมาหาเงินของเราต่อไปนะทุกคนเพราะว่าเงินมันก็ต้องใช้ทุกวันอะจะให้หยุดอยู่บ้านมันก็อยู่ไม่ได้อะทุกคนค่ะรายจ่ายมีทุกวันอะ บางคนก็แบบว่าเรามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยให้ทำยังไงอะทุกคนไม่มีตังค์ <laughs> เงินสำคัญที่สุดกุ้งตัวใหญ่ๆโอ้โหแซ่บทุกคนค่ะแซ่บนัวมาก นี่แหละสิ่งที่เราอยากกินแบบ เอาจริงๆก็ไม่ได้กินนานแล้วนะทุกคน กุ้งสดๆเนี่ยยังไม่ค่อยได้กินนานแล้วเพราะว่าเราแบบไม่ค่อยกล้ากินดิบเนาะเราก็แบบขนาดแค่กุ้งเรายังเอาลวกน้ำร้อนเลยทุกคนค่ะ ลวกนิดนึงเนี่ยหอยโอ้โหหอยแบบคือหวานฉ่ำมากทุกคนค่ะเอาไปลวกน้ำร้อนนิดนึงนะเพราะว่ามันแบบถ้าดิบไปมันก็แบบเราก็ไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคหรือทำให้ท้องเสียอะไรไหมเนาะ หอยแบบอย่างฉ่ำเลยอะทุกคนคือแบบหวานเจี๊ยบอร่อยมากนี่กินกับผักนะคะเข้ากันแบบโอ้โห นี่แหละ ความสุขนะความสุขของเราก็คือการกินนั่นแหละไม่รู้ของคนอื่นเป็นยังไงแต่ของเราอะแค่ได้กินเราก็แบบ มีความสุขแล้วค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องอะไรมากมายแต่ละวันคิดมากก็ปวดหัวนะคะ แต่ดูสีสันอะเราก็กินไม่ค่อยเผ็ดนะทุกคนเพราะว่าเรากลัวแบบมันเป็นมื้อแรกของเราเนาะกลัวเป็นกระเพาะอะทุกคนเราก็ไม่กล้ากินเผ็ดใส่พริก3เม็ดแต่ว่านัวแซ่บจริงอร่อยไม่เป็นไรไม่จำเป็นจะต้องกินเผ็ดนะคะทุกคนค่ะกินเท่าที่ตัวเองรับไหวถ้ากินแล้วต้องป่วยไปหาหมออย่างงี้ก็ไม่เอานะคะทุกคนค่ะเพื่อจะอยากได้ยอดวิวอะมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพตัวเองเอาที่เป็นตัวของเราเองนี่แหละเรากินได้แค่เนี้ยเนี่ยมีคนกวนนะคะเห็นเรากินอร่อยอะเนี่ย <chuckles> เขาก็ถามว่าอร่อยอร่อยไหม นี่นะคะแล้วว่ากินไหมล่ะเขาไม่กินนะคะเขาไม่กินปลาร้านะ เออ แต่ทุกวันนี้ทุกคนคือแบบว่าของตลาดอะแพงมากอะไรก็แพงไปหมดเลยทุกคนค่ะมะละกอก็แพงแบบ มะละกออะไรเราไปซื้ออะก็แพงได้น้อยนิดเดียวนะสู้แบบเราทำเองไม่ได้อะทุกคนถ้าเราทำเองอะมันก็จะอร่อยได้กินแบบสะใจมากกว่าได้กินกุ้งหลายตัวแต่ถ้าเราซื้ออะกุ้งก็แค่5ตัว6ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สะใจเราอะเนาะนี่แหละจ้ะโอ้โฮหอยนางรมจุกๆเนี่ยถุงหนึ่งอะได้เยอะมากเลยทุกคน80 บาทอะได้เยอะมาก แซ่บนัว ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับที่บางคนเข้ามาดูบางคนหรือไม่ได้เข้ามาดูก็กดไลค์ให้เรานะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้เรานะทุกคนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะสร้างรายได้ได้ไหมแต่ว่าเราก็ นี่แหละทำไปเรื่อยๆทุกคนค่ะนึกขยันก็ทำนึกขี้เกียจก็หยุดอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวตนของเราอะแต่ถามว่าถ้าเราขยันทำตลอดเราก็คิดว่าเราอาจจะสร้างรายได้ได้นะ นี่แหละค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยแบบเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มบางคนก็ยังไม่ลืมกันนะคะสวัสดีค่ะทุกคน